การชาร์จแบตเตอรี่ด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะครับจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้ครับ ตัว Control Charger รุ่นนี้เป็นชนิด PWM นะครับ สามารถต่อใช้งานได้ไม่ยาก แล้วยังสามารถ ชาร์จแบตเตอรี่ตะกั่วกรดแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนได้ด้วยนะครับ ครบฟังก์ชันเลยสำหรับการต่อใช้งานก็ไม่ยากนะครับ เขาจะมีรูปสัญลักษณ์เนี่ยแผงโซลาร์เซลล์ขั้วบวกขั้วลบเนี่ยเราก็เอา สายขั้วบวกขั้วลบจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาต่อที่ terminal ขั้วนี้นะครับเห็นไหมส่วนแบตเตอรี่ก็เขาก็จะมี รูปสัญลักษณ์บอกเช่นกันนะครับขั้วบวกขั้วลบ ส่วน การต่อใช้งานนะครับสำหรับโหลดที่เป็นไฟ DC ก็มีช่องต่อเช่นกันนะครับ บวกลบไปใช้ ถ้าจะต่อ ไปยังโหลดเนี่ยต่อไฟจ่ายมาจากจุดเนี่ยต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มันขึ้นเป็นรูปหลอดไฟแบบเนี้ยไฟถึงจะจ่ายมาตรงนี้ แล้วยังสามารถชาร์จ อุปกรณ์ที่เป็น USB ได้